ร้านปุณิกาไหมไทยสวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะปุณมีชุดเดรสผ้าฝ้ายนะคะ มาฝากคุณลูกค้าที่รักทุกท่านค่ะ วันนี้ปุณจะยกให้ชมนะคะเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล นะไซส์ เอ็กซ์ แอล ไซส์ เอ็กซ์ แอล นี่คืออก สี่สิบ นะคะ วันนี้ปุณมีอยู่ทั้งหมด สาม ตัวค่ะนะคะ เรามารับชมกันเลยนะคะ ตัวแรกของเรานะคะ รุ่นนี้ค่ะ อันนี้เป็นงานมัดหมี่นะ เป็นผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือนะคะ ดีไซน์เก๋มากๆนะคะ ตรงนี้จะเป็นโบด้านหน้าแบบนี้นะนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะจะเป็นเชิงแบบนี้ค่ะนะคะ และด้านหลังจะเป็นซิปยาวแบบนี้นะคะสำหรับงานตัดเย็บก็จะเป็นลักษณะงานตัดเย็บของผ้าไหมแท้นะคะ งานตัดเย็บดีไซน์ งานตัดเย็บสวยมากๆนะคะ เป็นงานตัดเย็บฝีมือดีมากเลยค่ะนะคะสำหรับตัวที่หนึ่งนะคะ จะเป็นสีฟ้าอมม่วงพาสเทลค่ะนะคะ ตัวที่สองนะคะมากับโทนสีฟ้านะคะ รุ่นนี้ดีไซน์ไม่เหมือนใครนะคะ สไตล์เก๋ๆเลยนะคะ เป็นงานผ้าฝ้ายทอมือเช่นเดียวกันนะคะสำหรับงานตัดเย็บก็จะเป็นลักษณะงานตัดเย็บผ้าไหมแท้ค่ะ เป็นงานตัดเย็บที่ฝีมือดีสุดยอดเลยนะคะสำหรับนะคะตัวนี้ดีไซน์เก๋เลยนะ จะไม่เหมือนใครเลยนะคะ ออกแบบทำโบสวยๆแบบนี้นะคะ แบบนี้เลยนะ เก๋มากๆตัวนี้นะคะจะเป็นซิปหลังเหมือนกันนะคะ งานสวยเรียบร้อยมากๆแบบนี้ มีความเก๋ไก๋ในตัวนะคะ ตรงโบด้านหน้านะคะ เก๋มากๆสำหรับตัวนี้นะคะ สีฟ้านะคะ สีฟ้านะคะ สวยๆเลยค่ะ ต่อไปค่ะนะคะสำหรับตัวที่สามนะคะ รุ่นนี้จะเป็นโทนสีนะคะ สีส้มพาสเทลนะคะ ซึ่งเป็นสีโทนส้มที่นะคะ ไม่สดจะเป็นสีส้มที่ออกแนว soft ๆค่ะนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นลายมัดหมี่สวยๆ ด้านหน้าเนาะนะคะ เนี่ยค่ะ ดีไซน์เก๋มากๆเลยนะนะคะ มีโบตรงนี้นะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ ก็เป็นงานซิปหลังเช่นเดียวกันนะคะสำหรับนะคะรุ่นนี้นะคะ สวยมากๆอีกเช่นเดียวกันนะคะ ไซส์นะคะ เอ็กซ์ แอล คืออก สี่สิบ นะคะอ่านะคะ มีทั้งหมด สาม ตัวค่ะนะคะ เนี่ยค่ะ สีฟ้านะคะ สีฟ้าอมม่วงนะคะ พาสเทลนะคะ ตัวแรก แล้วก็ตัวที่สองนะคะ สีฟ้านะคะ แบบนี้ค่ะนะคะ ตัวที่สอง และตัวที่สามนะคะ สีส้มพาสเทลแบบนี้ค่ะนะคะ เรามีอยู่ทั้งหมด สาม สี สาม ตัวแบบนี้เลยนะคะนะคะ อก สี่สิบ นะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ โทรมาที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สี่ สอง แปด เก้า สาม หก ค่ะ เบอร์นี้ขึ้นไลน์นะคะ คุณลูกค้าสามารถแอดไลน์ได้เลยนะคะนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ สนใจติดตามเราทางช่อง YouTube ได้กดติดตามได้นะคะ คุณลูกค้านะคะ ท่านใดชื่นชอบสามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ